สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็สถานที่ที่เราจะแนะนำให้เพื่อนไปท่องเที่ยวในวันนี้ก็คือคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดยอดฮิตลำดับต้นๆของประเทศเลยนะคะสำหรับคลองแม่ข่านี้นะคะ ก็เป็นคลองที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะคะ ย่านกำแพงดินนะคะ มีระยะความยาวทั้งหมดก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ซึ่งในอดีตนี้นะคะ คลองแม่ข่าก็ได้พบกับปัญหามลพิษทางน้ำมากมายนะคะ ซึ่งก็เกิดการเน่าเสียนะคะ ทำให้ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ณบริเวณนั้นนะคะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็ได้มีการรีโนเวทปรับปรุงคลองให้สะอาดขึ้นนะคะ รวมทั้งเพิ่มหลอดไฟเพื่อป้องกันอันตรายยามค่ำคืน แล้วก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ แล้วก็ภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เป็นภาพของเพื่อนๆนะคะ ที่ลงไปถ่ายทำคลิปมาให้พวกเราได้ชมกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ทำกันอย่างเต็มที่นะคะ เออเราอยากจะถามเพื่อนๆว่าใครคิดถึงบรรยากาศแบบญี่ปุ่นบ้างคะ คือเราจะบอกว่าพอรีโนเวทออกมาแล้วนะคะ มันก็จะได้ฟีลแบบญี่ปุ่นจริงๆนะคะ ริมขอบของคลองทั้งสองนะคะ ก็จะก่อด้วยซีลินบล็อกคอนกรีตนะคะ ที่เรียงตัวกันอย่างสวยงามนะคะ จนคล้ายกับคลองโอตารุที่ญี่ปุ่นนะคะ เอ่อ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ชาวบ้านก็สามารถนำต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์ก็สามารถนำมาปลูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็จุดเด่นที่สะดุดตาของคลองแม่ข่านะคะ ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากสะพานสีเหลืองนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความโดดเด่นจากสีนะคะ แล้วก็สไตล์ของสะพานนะคะ โดยที่สะพานไม่ได้สร้างมาเพื่อความสวยงามแต่อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าตัวของซี่สะพานเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันอันตรายเมื่อมีเด็กๆหรือว่าจักรยานยนต์ที่กำลังข้ามสะพานค่ะ สำหรับการถ่ายรูปนะคะ เราก็ขอแนะนำเลยนะคะว่า เอ่อ ให้ถ่ายจากมุมนี้นะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นวิวทิวทัศน์อีกอย่างหนึ่งก็คือความร่มรื่นนะคะ ของต้นไม้ใหญ่ค่ะ ซึ่งทอดกิ่งก้านสาขาออกไปให้พวกเราได้อาศัยร่มเงานะคะ ทำให้การเที่ยวของเรามีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ สองถึงสาม นาทีเพื่อแนะนำการเอ่อท่องเที่ยวให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวเมืองเชียงใหม่กันนะคะ ยังไงก็ให้มาเที่ยวเอ่อกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น Landmark แห่งใหม่ของเชียงใหม่เลยนะคะ ใครไม่มาถือว่าตกเทรนนะคะ สวัสดีค่ะ